สวัสดีค่ะ สายฝอทุกคนที่กำลังหาสามีเป็นตัวเป็นตนนะคะ หาในเว็บ dating นะคะ คุณคุยกับผู้ชายนะ เริ่มต้นเลยนะคะ คุณถามตัวเองก่อน คุณต้องการผู้ชายที่เขาอยากให้เขาหรือคาดเอาไว้ว่าเป็นแบบไหน คุณมีลูกหรือเปล่า ลูกน้อยนะคะ ไม่พูดถึงลูกที่โตแล้วนะ ตัวคุณเป็นผู้หญิงที่ทำงานอยู่นะคะ ยังไม่อายุเยอะ ยังไม่ห้าสิบ อายุต่ำกว่าห้าสิบแล้วกันนะ คุณอยากไปอยู่ประเทศเขา คุณอยากให้เขามาอยู่ที่ประเทศคุณ ประเทศคุณ ประเทศไทยอ่ะ อยากให้เขามาอยู่ด้วยกันกับคุณ ถามตัวเองนะคะ ก่อนที่จะคุยนะ เมื่อคุณได้คำตอบแล้วนะคะ อื่นๆอีกมากมายตามที่คุณอยากให้เป็น อยากให้ผู้ชายรับได้ก็ต้องคุยนะคะ คุยให้หมดก่อนนะ ก่อนที่จะเลือกคนนั้นทำความรู้จักมากขึ้นนะคะ ผู้ชายเองเขาก็เลือกนะคะ เขาก็มีความต้องการของเขาเหมือนกัน โป๊ดแนะนำนะคะ ให้คุณเลือกคุยกับผู้ชายที่ถามข้อมูลการใช้ชีวิตของคุณ คุณมีลูกไหม คุณอยู่ยังไง คุณทำอะไร คุณเป็นยังไง อื่นๆนะคะ คำถามที่คุณพิจารณาแล้วนะคะ ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณต้องรู้ตัวเองหนึ่ง ผู้ชายเขาก็รู้ว่าความต้องการเขาอะไรอีกหนึ่งนะคะ และเมื่อมาคุยกันก่อนที่จะเริ่มทำความรู้จักกันจริงๆจังๆเนี่ย ต้องคุยกันเรื่องที่จริงจังมากๆ ซีเรียสมากๆ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องทำเดี๋ยวนั้นในระยะเวลาอันรวดเร็วไม่ใช่ สิ่งที่คุยนะคะ เป็นสมมุติเฉยๆนะคะ เวลาเราคุยภาษาอังกฤษก็ if นะคะ ใช้คำว่า if ถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เธอจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้กับฉัน เธอจะรับได้ไหม หรือเธอจะทำยังไงนะคะ ในทางตรงข้ามกัน ผู้ชายที่เขาถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรา ให้พิจารณาคนนั้นนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะสนใจที่บดพูดคำว่าน่า เพราะว่ามีคนที่แกล้งก็มีนะ แกล้งทำเป็นสนใจนะคะ พิจารณาไว้ก่อนค่ะ กับคนที่ไม่คุยเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่เลย คุยแต่เรื่องสัพเพเหระที่ไม่ได้ตรงจุดในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะ คนนี้นะโป๊ดแนะนำจากประสบการณ์ตัวเองโป๊ดไม่พิจารณาค่ะ เพราะเขาไม่ได้สนใจในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่คู่กัน เขาไม่ได้อยากจะรู้จักตัวเรา เขาไม่ได้ต้องการที่จะให้เรารู้จักเขารายละเอียดอะบอกกันยากนะคุณโป๊ดเดาไม่ถูกนะตอนนี้ว่าผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเขาจะพูดมาแนวไหนแบบไหนนะ ยกเว้นโป๊ดพูดคุยแชทกับผู้ชายเองโป๊จะเดาได้ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะดีหรือไม่ดี ดีคือดีพอที่เราจะทำความรู้จักมากขึ้นยังไม่ครบนะ ไม่ดีไม่ดีปุ๊บนี่ไม่ทำความรู้จักต่อแล้ว ถ้าอยากจะคุยต่อก็บอกเขาไปเลยว่า ฉันคุยกับเธอได้เป็นคนรู้จักกันเฉยๆ แต่ฉันจะไม่มีวันที่จะรู้จักเธอมากไปกว่าคนรู้จักกันเฉยๆ บอกเขาไปแบบนี้ได้นะคะ ตัวเองอย่าลืมต้องรู้ความต้องการของตัวเองก่อนนะคุณ ถ้าตัวเองยังไม่รู้ความต้องการของตัวเอง คุณก็จะไปเรื่อยๆอ่ะ ผู้ชายคนไหนมาก็เลือกเลือกได้หมดเลยไม่ได้นะคะ ไปฟังวิดีโอสเปคของสามีฝรั่งของเรานะคะ มีคำถามอะไรฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าอยากคุยกับโบส่วนตัว คุยกันส่วนตัวจะคุยรู้เรื่องกว่าฟังโบเพราะโบพูดเองคนเดียวเนี่ยโบนึกคำพูดไม่ค่อยออกว่าจะพูดว่าอะไรที่ฟังแล้วคนฟังรู้เรื่อง เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาในตัวโบ๊ทมากโบ๊ทมีความคิดและความรู้สึกอยากจะพูดโบ๊ทนึกไม่ออกว่าสิ่งที่พูดออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่คนฟังเขารู้เรื่องหรือเปล่า เอ๊ะเขาจะเข้าใจกับเราไหมนะนะคะ อย่าลืมล่ะ อยากถามคอมเมนต์ไว้ อยากคุยส่วนตัวเข้ามาในไลน์กลุ่มก่อนนะคะ แล้วโบ๊ทจะแอดส่วนตัวแล้วเรานัดโทรคุยกัน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย